อ๋อซิปแตกเหรอซิปแตกซิปแตก อุ้ยดาวอร่อยจนซิปแตกเดี๋ยวมือปล่อยดิ อุ้ย <laughs> แม่หยัวมานั่งกินสปาเกตตี้
เอาไม่หยัวขอเติมพลังก่อนค่ะเดี๋ยวแม่หยัวจะไปถ่ายรูปงานไฟ
อ๋อ โห
นี่อันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะคะ
ย ให้ดูนะใครว่าน่ากินบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อย
อุ้ยหอมมากเลยลุง
หอมชีสมากเลยอะ
ใช่
แม่หยัวแบบข้ามภพมากินสปาเกตตี้ <laughs> เป็นยังไงอร่อยไหม
แซ่บ
เดี๋ยวแม่หยัวคือแซ่บแล้วมัน
อร่อย แม่หยัวลืม
เอาเหรอ
อร่อยค่ะ
แม่หยัวแซ่บแล้วครับตอนนี้
มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ค่ะ
นี่ครับเป็นโซน indoor ตรงนี้
ข้างในจะเป็นแบบห้องแอร์เลย แต่เราอยากได้บรรยากาศค่ะก็เลยมากินข้างนอก
นี่นะครับข้างในก็จะมีโซนห้องแอร์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับในร้านจะเป็นแบบนี้เนี่ยให้ดูบรรยากาศใครว่าบรรยากาศดีบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อย
อันนี้เป็นอาหารที่กินตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
มันคืออะไร
มันคืออะไรนะ
<laughs> เดี๋ยว กินแต่เด็กๆทำไมจำไม่ได้
คือยังเกาะ
<laughs> ซีซ่าสลัด
คือซีซ่าสลัดค่ะ
<laughs> บอก
อียังเกาะ ถ้าไม่มีเงินจ่ายเนี่ย อันนี้ต้องมีต้อง ถ้าสกินให้ดูเด้อ
โอ้โห มันงามทำไมคือจังสโล
สวยอยู่ค่ะขอป้อนหนึ่งคำสิบออยากกินสลัด
<laughs> เอา นี่
อร่อยเนาะ
ใช่ ขอลองซุปหน่อย
ขอลองหน่อย
<laughs>
เดี๋ยวเบ็ด
อุ้ย
นี่
ชอบเลยเหรอ
เดี๋ยวเบ็ด
โอ้เด็กตบโต๊ะเลยพี่ดูดิ
นี่ ถ้าลองเอามาใส่อันนี้มันสิแซ่บปะ
เอาลองดู
สปาเกตตี้
พี่
ถ้ามันเข้ากันปะ
กินเป็นขนมจีนเลย
ฉันกินสปาเกตตี้
อืม
เป็นไงพี่
เดี๋ยวว่าเด้อ แซ่บเด้อ
เฮ้ยอาหารเขาอร่อยทุกอย่างเลยซุปอร่อยมาก
ซุปกุ้งอร่อยมาก
<laughs>
สายหวานอย่างเราชักช้าอยู่ไรจัดเลยสิคะ
โอ้โหดูนี่น่ากินมาก
อันนี้จะให้ผัวลองชิมนะคะรักผัว
<laughs> เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็ผัว อันนี้ของเมียคนละครึ่งค่ะ
อ๋อ
คนละครึ่งเดี๋ยวเธออ้วนที่รักไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเสียสละเอง
<laughs> เป็นไง <laughs> ยกถ้วยเองสิแสดงว่ากัดยอดเลยได้ดิ
อุ้ย อร่อย
มันหอมไหม
มันหอมตะโนดเธอ
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
มันออกกรึบๆดีอะ
ต้องถาม เนี่ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ย
ข้าวกระยาศาสตร์อย่างนั้น
กายศาสตร์อ๋อ
เราชอบอย่างหนึ่งก็คือมันมีกระยาศาสตร์ด้วย มันเข้ากันมากเลยใครมาเที่ยวที่นาศรัทธานะคะแล้วอยากกินของหวานนะคะที่นี่ก็มีของหวานด้วยนะคะมีเมนูหลายอย่างนะมีทั้งพวกสปาเกตตี้เฟรนช์ฟรายมีหลายอย่างให้เลือกแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือของหวานนี่แหละค่ะแล้วเราทานเสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายรูปกันต่อค่ะ
เออ อ่า เห็นไหมบรรยากาศ เติมพลังเป็นถ่ายรูป
ใช่
<laughs> สรุปคือกายศาสตร์หรืออะไร
ช็อกโกแลตอัลมอนด์
แล้วเธอบอกอะไรนะ
กายศาสตร์เราชอบอย่างหนึ่งก็คือมันมีกายศาสตร์ด้วย
ผมก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเป็นกายศาสตร์ด้วยหรือเปล่า
แอลมอนด์พี่แอลมอนด์ผม
ผมเลยต้องส่องดูอีกทีนึง
โคตรพีคดาวมันเหมือนกายศาสตร์เลยนะ อ๋อมันคล้ายได้มันคล้ายๆกัน
อ๋อ
ซิปแตกเหรอซิปแตกซิปแตก เฮ้ยดาว
ลุง
อะไร
ข้างใส่มันสีแน่นบ่เขากินแล้วมันสีแน่นบ่ มันบ่แตกดอกเนาะ เดี๋ยวพ่อเด็กปลดเข็มขัดเลยดีนี่
เออ นะ
เขาบอกว่ามันนี่
อุ้ย
โอ้ยแต่จริงแต่จริง
แตกจริงอุ้ยแสดงว่าอร่อยอร่อยจนซิปแตกเดี๋ยวมือปล่อยดิ อุ้ย อ๋อมันแค่หลุดเฉยๆ บอกเลยจะกินแซ่บกินนัวอะไร
เดี๋ยวมันทันได้ถ่ายรูปด้วยนี่
อ๋อนี่เข้าแล้ว โอเคอะ บอกว่าแน่นนะ แต่ก็ไม่หยุด